นักชกมุมน้ำเงินครับพงศักดิ์เล็ก BCK ยิมนักชกวัย 22 ปีจากอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรามีชื่อจริงว่านายจิรพงษ์เซ็งเทียนครับ วันนี้ทางด้านพงศักดิ์เล็กจะขึ้นมากระชากแชมป์พบกับเจ้าของตำแหน่งครับแจ็คสยามศิษย์เจ๊เหมียวนักชกวัย 27 ปีจากอำเภอเมืองครับจังหวัดพิจิตร แจ็คสยามมีชื่อจริงว่านายพรชัยผาด่านพันธ์
เอาละครับ ยกที่1ครับ ซ้ายกับขวาครับ แจ็คสยามนี่เป็นประเภทซ้ายจัดจ้านครับ มีจังหวะฉายจังหวะโชว์
นอกจากฝีมือไร้กาจแล้วจะมีจังหวะสับศอกที่ไว้ใจได้ตลอดครับแจ็คสยาม สายอันตรายครับ
เอาละครับขวาของธนาพงศักดิ์เล็กครับ อาจจะ เสียเปรียบในเรื่องส่วนสูงแล้วก็ช่วงชกเลยครับธนาพงศักดิ์เล็ก แจ็คสยามไล่จี้เข้ามาเลยครับถีบด้วยขวาไว้เจอขวาของทางด้านพงศักดิ์เล็กครับ
ลูกหนักลูกคมอยู่ที่มุมแดงครับแต่ประเภทความพลิ้ว IQ มวยแล้วก็จังหวะ ผิวไหวแบบสนโล่ลมนี่ต้องยกให้มุมน้ำเงินครับพงศักดิ์เล็ก
ครับขวามาแล้วครับทางด้านพงศักดิ์เล็ก ครับถีบเข้าหน้าขาแล้วพยายามจะเล่นงานไปที่ฐานล่างครับ
แจ็คสยามเดินจี้เดินเบียดครับ ขยับโยกขวาค้ำเอาไว้หาจังหวะเสียบซ้ายครับ ตามไปป้ามายังเสียบไม่ได้
เป็นมวยที่หน้าตาใช้ได้เลยครับทางด้านพงศักดิ์เล็ก นะครับเดินถีบขวานำเลยครับแจ็คสยาม รู้ครับรู้จุดได้เปรียบครับทางด้านแจ็คสยามนั่นก็คือเรื่องช่วงชกครับ ชิงจังหวะเดินเข้าหาก่อนแต่ว่าโดนเล่นงานไปที่พับนอก
พงศักดิ์ใช้ลูกจุกจิกเข้ามาแก้เกมครับไม่ปะทะตรงๆ หาจังหวะลักไก่ครับต่อเล็กต่อน้อยเข้ามา
เอาละครับถึงตัวแล้วครับพงศักดิ์เล็ก พยายามจะแทงหน้าขาครับแต่ดึงหลบได้ครับแจ็คสยามเอาละครับ ไม่ตีครับวงในของทั้งคู่
ใจเย็นครับยกนี้ทางด้านแจ็คสยาม เดินมวยนิ่งๆครับเข้ามวยค่อยๆเดินเข้าไปก้าวเข้าไปเสียบซ้าย
เอาละครับกระชากมาตีด้วยขวาครับพงศักดิ์เล็ก มีหลักเหลี่ยมครับ ตีด้วยซ้ายบ้างครับเอาละครับต่างฝ่ายต่างเล่นงานไปที่บริเวณต้นขาของทั้งคู่
นี่นะครับถีบจิกไปที่บริเวณหน้าขาครับเข่ากดจิกไปเรื่อย แทงให้จุกแทงให้เสียบแทงให้ขาระบมครับ
ซ้ายมาขวาคืนครับ แจ็คสยาม เบียดต่อแล้วครับซ้ายมาถีบตามเอาโดนหมัดทุบเลยครับ เผลอไม่ได้เอาแต่ดูครับแกช้อนคืนครับ เอาละครับกรรมการณัฐวุฒิสุขาเบรกเกมครับแล้วเตือนไปที่ทางด้านพงศักดิ์เล็กครับ เรียกปรับทัศนคติตั้งแต่หัววันเลยครับ
นี่แหละครับ มวยชิงแชมป์นี่ต้องฉวยโอกาส ต้องมีความพยายามครับเข็มขัดนั้นหอมหวานเหลือเกิน
เอาละครับ ขวามา แจ็คสยามโดนบ้างเลยครับ พอโดนเตือนเนี่ยพอโดนเรียกปรับทัศนคติแล้วโอ้คึกคักเลยครับเอ้าเททิ้งลงไปครับพงศักดิ์เล็ก
อ้าวเหลี่ยมมวยนี่ไม่ธรรมดาครับ พลิกทีเดียวนี่หงายท้องล้มตึงเลยครับทางด้านแจ็คสยาม
หมดยกที่หนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากโดนเตือนครับทางด้านพงศักดิ์เล็กก็เปิดเครื่องเลยครับ เหยียบไมค์ครับ เหยียบคันเร่งเข้าใส่ทางด้านแจ็คสยามจังหวะต่อยแล้วก็มีเหลี่ยมครับหักทางด้านแจ็คสยามทิ้งลงไปเราดูภาพช้ากันก่อนครับ3 นาทีที่ผ่านมาครับเล่นงานไปที่พับนอกครับแต่แจ็คสยามกระแทกยับคืนแล้วถีบด้วยขวาครับอาศัยลูกจุกจิกครับ แล้วก็ที่สำคัญครับวงนอกของเขาครับ ช่วงชกยาวกว่าและนี่ครับจังหวะหักทิ้งดื้อๆเลยครับ เอาละครับยกที่2
มาชมเกมกันต่อครับ การป้องกันตำแหน่งของทางด้านแจ็คสยาม เดินเกมต่อครับขยับยกก็หาสังเสียบซ้ายไล่แขนมาล็อกไปล็อกมาขึ้นบนครับแจ็คสยามจับนายได้หาจังหวะตียังตีไม่ได้ครับ
เอาละครับแลกทีต่อทีเลยครับ พงศักดิ์เล็ก กลิ่น ของ champion ครับมันหอมหวนเหลือเกินครับ เข็มขัดเส้นนี้ครับสำคัญเอาละครับ เหลี่ยมจัดจริงๆครับทางด้านพงศักดิ์เล็ก นะครับแจ็คสยามโดนหักเข้าไป2ทีเนี่ยถึงกับต้องหัวร้อนแล้วล่ะครับ ไปยืนรอโอกาสไม่ได้ครับต้องสร้างสรรค์เกมบุกครับ ตีด้วยซ้ายครับแจ็คสยาม
เดินเกมได้ครับต้องหาจังหวะเสียบให้ทันครับแจ็คสยามเล่นเกมขึ้นมาจับในได้หาจังหวะเสียบครับ ได้แล้วครับ 2-3 เมตรซ้อนๆครับเข่าซ้ายของแจ็คสยามเริ่มทำงานได้เริ่มสำแดงเดชแล้วครับ
เอาละครับ แยกออกมาครับ ไล่จี้ต่อครับทางด้านแจ็คสยาม พยายาม แทงซ้ายและขวางวางขวาเกี่ยวได้แม่หลุดไปครับ เอาละครับพงศักดิ์เล็กพยายามจะทัดด้วยศอกขวาครับ แล้วล็อกใน ตีได้ไหมตี นะครับกดเอาไว้ตีอีกทีครับ เอาละครับลากมาแจ็คสยามแทงด้วยซ้ายบ้างครับ พยายามจะพามาที่เชือกแล้วเสียบ แล้วพงศักดิ์เล็กพยายามสวนแล้วครับ
นี่นะครับพงศักดิ์เล็กโหนบนจับในครับตัวเล็กจับตัวใหญ่ครับพยายามโหนบนมาสู้
เอาละครับ เดินหน้าต่อแล้วครับทางด้านแจ็คสยามขวามา ซ้ายคืนขวามาอีกทีครับแล้วถีบเลยครับแจ็คสยามพุ่งเข้ามาเสียบด้วยซ้ายเจอเหลี่ยมครับ
พงศักดิ์เล็กแล้วครับเดี๋ยวก็หาเข่าลอยเต็มๆครับพักอีกทีนึงเสียลูกเสียทรงครับแจ็คสยาม
เอาละครับพุ่งแล้วครับแจ็คสยามตีด้วยซ้ายครับเร่งแล้วครับ ไปปล่อยให้ทางด้านพงศักดิ์เล็กกันได้ใจครับ
นี่นะครับแจ็คสยามพอเข้าในได้ก็เริ่มทำเกมได้ครับอาวุธถนัดเข้าวงในเริ่มทำเกมได้พงศักดิ์เล็กนี่อาศัยต่อเล็กต่อน้อยครับใช้ความผิวเข้ามาช่วย
นะครับพุ่งโอ้โหแกกระโดดแทงเลยครับพงศักดิ์เล็กหักไปอีกทีครับ เอามา
โอ้โหนี่ต้องชมครับ super save ครับ ต้องคารวะแล้วครับจังหวะเซฟของกรรมการชุดนี้ทำได้ดีครับ
เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวแล้วครับ เล่นงานจนทางด้าน ลำบากไปถึงกรรมการณัฐวุฒิสุขะครับวางด้วยแข้งขวา เอาละครับแจ็คสยามคืนมาพงศักดิ์เล็กขวาในตีตี
ก็ยังทำเกมได้คู่ขี้ใกล้เคียงครับผ่านไปเกือบหมดยกที่2ปลายยกแล้วครับตอนนี้ทางด้านแจ็คสยามเดินเข้าหาจับได้แต่ยังตีไม่ได้ครับ
นะครับแจ็คสยามพยายามจะยัดแล้วเสียบซ้ายครับ ตีคืนเลยครับทางด้านพงศักดิ์เล็กแต่แจ็คสยามก็เอาครับนี่แหละครับแกโต้แกเถียงตลอดเหมือนกันครับ แต่ระบบการตัดสินใจช้ากว่าครับแจ็คสยามหมดยกที่2ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับพาท่านผู้ชมกลับมาลุ้นและตามเชียร์กันต่อครับ คู่ที่5ของรายการครับ การป้องกันตำแหน่งแชมป์ของแจ็คสยามศิษย์เจ๊เหมียวครับนักชกจากจังหวัดพิจิตร กับธนาพงศักดิ์เล็ก BCK ยิมครับ ผู้ท้าชิงในมุมน้ำเงินครับจากฉะเชิงเทราดูภาพช้าครับน่าแกหักทิ้งง่ายๆลูกเก่งเลยครับ มาดูครับจังหวะเหน็บเข้ามาตีด้วยขวาครับพงศักดิ์เล็ก แจ็คสยามจับในต้องบอกว่าจับในเสียเปรียบเลยครับ แล้วดูครับลูกนี้ครับโดนอีกแล้วครับแจ็คสยาม ลำบากเลยครับเจ้าของแชมป์จากพิจิตรครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้เหลือเพียงแค่3นาทีสุดท้ายครับหากเสมอกันภายใน3ยกก็ต้องต่อเวลานะครับ
วันนี้ต้องทราบผู้ชนะแน่นอนครับ3ยกเสมอต้องต่อเวลาในยกพิเศษออกมายกนี้แจ็คสยามเดินควบในครับอยู่วงนอกไม่ได้เจอเหลี่ยมเจอหัก
เอาละครับ แยกครับแยกครับ <laughs> มีแถมมีเติมครับ ซ้ายมาซ้ายคืนขวามาบ้างครับทางด้านแจ็คสยาม นะครับจับได้แล้วครับกระชากเทลงไปครับ
นี่แหละครับเหลี่ยมมวยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับกระดูกมวยนี่โอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาครับทางด้านพงศักดิ์เล็กแจ็คสยามจับบนได้หาจังหวะคีบยังคีบไม่ได้อ้าวไปเสียหลักหักล้มทีหนึ่ง
เอาละครับ ซ้ายเข้ามาอีกครั้งครับแจ็คสยาม เกี่ยวมาเข็น แต่ก็ไม่ทำครับ มั่นใจอาวุธของตัวเองที่ได้มาครับทางด้านพงศักดิ์เล็ก
ครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจอ้าวหักเขาเราล้มครับพงศักดิ์เล็ก ไปเข่าอ่อนครับ
จีต่อครับเสียบด้วยซ้ายครับแจ็คสยาม จับในแทงยัดไส้เข้ามาตีเอาละครับขย่มและตีอีกทีครับ
เป็นนาทีเร่งเกมของแจ็คสยามครับจับในได้เร่งได้หลายชุดหลายดอกด้วยกัน
เอา นี่แหละครับเป็นประเภทแรงไปหรือเปล่าโอ้โหเสียบด้วยขวาครับเกี่ยวได้แทงด้วยซ้าย เบียดเข้ามาครับทางด้านแจ็คสยาม เสียบอีกทีแล้วขวางหน้าตีด้วยซ้ายครับ
เอาละครับยกนี้สยามนี่ควบติดเลยครับตอนนี้ไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านพงศักดิ์เล็กผิวได้ครับ
นะครับ ซ้ายครับ เจอขวาบ้างครับทางด้านแจ็คสยาม
พงศักดิ์เล็กก็ยังไม่ยอมครับกัดฟันโต้กัดฟันเสียบจับในมา ไปกันไปมาครับกดลงมาจากสยามแห่ยกไม่ทันครับ
เอาละครับโอ้เริ่มขวางหน้าได้เหมือนกันแล้วครับทางด้านแจ็คสยามเสียบด้วยซ้าย แข้งของทางด้านพงศักดิ์เล็กโดนขวาครับเกี่ยวแล้วคืนยัดเข้ามา ครับโต้แบบทีต่อทีครับแจ็คสยาม
เอาละครับใช้วิธีเกี่ยวแล้วโต้ครับพงศักดิ์เล็กเอาจับในได้จากสยามพาเขาเชือกแล้วก็เด้งตี
เอาละครับ นาทีสุดท้ายครับ ขยับต่อครับแทงซ้ายครับแจ็คสยามพงศักดิ์เล็กคืนเอากระชากมาไม่ลงแล้วครับแต่ยังวางแข้งได้อยู่เอ้าก็โดนซ้ายของแจ็คสยามเหมือนกันครับ
เอาละครับก็ยังบีบหัวใจทั้งคู่ครับอยากเป็นผู้ชนะต้องเล่นเกมให้ได้ครับในระยะเวลาที่เหลือ
เอาละครับ เหลือบมองทีมงานครับพุ่งเข้ามาใส่เลยครับธน พงศักดิ์เล็กแจ็คสยามตี แต่ว่าจังหวะ2ไม่ได้ก็เจอแข้งสิครับซ้ายบ้างครับซ้ายบ้างครับขวาอีกที
โอ้เบิ้ลขึ้นมาครับซ้ายทีขวาทีครับแจ็คสยามเล่นเกมขึ้นมาน่ากลัวครับตอนนี้
เอาละครับ โค้งสุดท้ายแหละครับ การป้องกันตำแหน่งของแจ็คสยามศิษย์เจ๊เหมียวกับผู้ไทยโอ้ยและก้านคอครับ จังหวะนี้ต้องชื่นชมกรรมการณัฐวุฒิสุขะแล้วครับ
อีกแล้วครับจังหวะ super save ของกรรมการ
โอ้และครบ3ยกเลยครับ การป้องกันตำแหน่งแชมป์ของแจ็คสยามศิษย์เจ๊เหมียวครับนักชกในมุมแดงกับผู้ท้าชิงจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ พงศักดิ์เล็ก BCK ยิม โอ้ดูภาพช้าครับตีเข้ามาก่อนครับ โอ้เหมือนจะเกิดอาการช็อตในช่วงสั้นๆครับในช่วงปลายยกของพงศักดิ์เล็กหักทิ้งลงมาก่อนนะครับจังหวะนี้แต่แจ็คสยามครับ โอ้พอโดนเหลี่ยมครับแกเอาคืนครับจังหวะตีด้วยขวาครับ แล้วเดินหน้าขวางหน้าเสียบเลยครับ แล้วจังหวะตวัดก้านคอสวยๆแต่ว่านี่แหละครับ โดนไม่โดนจุดโฟกัสครับเอาละครับจะป้องกันแชมป์สำเร็จหรือไม่ไปที่คุณแซมบนเวทีครับ
หลังจากผ่านไป 3 ยกครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. No bonus Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Red corner, Jack Siam ศิษย์เจ๊เหมียว ลำดับนี้ครับขอเรียนเชิญคุณสุภชินเงินบำรุงหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนาม Max Muay Thai ขึ้นมามอบรางวัลบนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Supachin เงินบำรุง one of our promoter. He represented 72 kg Global Fight Champion Belt to Jack Siam ศิษย์เจ๊เหมียว อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับ วันนี้วันวาเลนไทน์พวกเราชาว Max แถมมวยมาในชมอีกหนึ่งคู่ Don't go anywhere, we will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.